สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายออมทรัพย์ น้องชมพู่นะครับ วันนี้เราจะมาดูช้าง ถูต้นไม้กันครับทำความสะอาดตอนเช้านะครับ เกิดจากความคันของเขานะครับ พลายออมทรัพย์อายุ 40 กว่าปีแล้วนะครับ ถูสบายตัวแล้วครับ ถูดิ นี่ก็จะช่วย ขัดขี้ไคลได้ดีเหมือนกันนะครับ การถูต้นไม้ พ่อใหญ่ของเรา นิ่มนวลนะครับเป็นช้างนิ่มนวลมาก ถูถอย ถอยดิถูไป ถอย เป็นถูไป เบนมวยเฮ้ย เบนไป เบนถอย ถอยเบน เบนไป นี่ก็เพิ่ง ไปผูกข้างนอกมานะครับกินหญ้า ตัวก็จะอ้วนหน่อยครับ ขัดไปผิวเขาก็จะออกชมพูนิดนึงนะครับ ใจดีนะครับไม่ดุนะครับ เป็นช้างสีดอที่ เข้าง่ายครับตกมันก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ ดูเล็บเขานะครับ เบน ถูดิถูไป ชื่อเล่นพลายออมทรัพย์นะครับ ชื่อจริงพลายสว่างครับ ถอย ถอยไป ถอยดุนถอย ถอย มองเห็นของกินอยู่นู่นนะครับ หิวก็หิว คันก็คันนะครับ ถอยก่อนออมทรัพย์ถอย ถอยก่อน เท่าที่ประสบการณ์เลี้ยงช้างมาก็ ตัวนี้จะเป็นช้างที่เลี้ยงง่ายมากครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ นิสัยก็ดีพอสมควรครับ อ่ะ มาเร็ว หายยัง มานี่ มา เบนไป ตักเร็ว ตัก ตักบนสูง เสร็จแล้วเขาก็มาตักใส่เองครับ ตักบนสูงบน สูงบน บนสูง บนสูงบน บนสูง อ้วนนะครับ เบนไป เบน หมุนไป หมุน หมุนไป หมุน เบน ถอย ถอย เบนไป หมุนไป ออมทรัพย์ หมุนก่อน หมุน อ้าว ถอยมา นี่นะครับ ถอย มานี่มา เอามา ดีครับก่อน ครับ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ฝากช่องเล็กๆของเราด้วย ครับ สวัสดีครับ